สวัสดีครับผมนโรจน์นะครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยกันเรื่องของรอก spinning Roj Fishing นะครับ เค เอฟ สี่พัน ระบบเบทรันเนอร์นะครับ ต้องเข้าเบรกตึงมาเลยนะเนี่ย อ่ะมาลองดูตีไกลไหม
โอ้โห
เอามา ลักษณะการใช้งานนะครับก็เหมือนรอก spinning ทั่วไปแต่ว่า มีระบบเปิดหน้ารอก free spool เข้ามา หลายท่านถามว่าตัวนี้คือเบรกหรือเปล่าได้ทำอะไรนะตัวนี้เป็นนะครับบิดมาทางนี้นะครับเป็นตัวปรับ free spool นะให้ให้อ่อน นะครับตรงนี้ก็เป็น ให้หนืดนะเหมือนเหมือนเหมือนทำงานเหมือนหน่วงนะฮะ เปิดอย่างนี้คือปกติ เห็นไหมถ้าปิดแบบนี้คือเปิด free spool นะครับ ตัวนี้นะครับเบรกก็แล้วแต่เราเซตเลยฮะ เวลาเราจะใช้นะครับเราก็เซตเบรกเอาไว้เลย เซตเบรกเอาไว้แบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็เปิดหน้ารอก แล้วก็ cast ออกไปตามภาพที่เห็นนะฮะแล้วก็ปิดหน้ารอกเสร็จปุ๊บเราก็เปิดตัวนี้เลย นะครับสับลงเลยฮะ สับลงเช็คสายตึงแล้วก็ปิด นะฮะ เดี๋ยวเรารอดูถ้ามันดึง สมมติว่าถ้าเราวางอยู่นะ นะไม่ต้องไปพาดขวดพาดอะไรเลยนะฮะ ไปแล้วครับเนี่ยฮะ
อ๋อ
ไปแล้วครับไปแล้วครับผมยกวัดนี่เลย เข้าแล้วเห็นไหม อย่างในภาพนะครับที่เห็นนะเกิดตัวนี้ปุ๊บเวลาปลากินปุ๊บเนี่ย free spool ตัวนี้จะลั่นเลยโดยไม่ต้องเปิดหน้ารอกนี้เลย นะครับ spool ก็จะหมุนออกมาปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยถ้านาปลากินปุ๊บเราหมุนนะฮะหมุน เห็นไหมฮะตัวนี้ก็จะเด้งกลับที่เก่าเลยเข้าเบรกเลย นะครับ ส่วนท่านที่ การสั่งซื้อนะครับก็ทักข้อความเข้ามาได้เลยนะครับ นะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอยู่นะตอนนี้เรากดแชร์เพจให้เราก็ได้ของแถมเพิ่มอีกมูลค่า สามร้อยยี่สิบบาทนะครับค่าจัดส่งร้อยเดียว นะเนี่ยฮะเบรกเบรกจัดๆเลยห้าสิบห้าโล นะลูกปืนกันน้ำเค็มเล่นได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะครับน้ำหนักรอบสามร้อยยี่สิบเจ็ดกรัม เบอร์สี่พันเบอร์เดียวนะครับ spool เอ อาร์ ซี แบบนี้นะฮะแข็งแรงนะฮะแขนกว้างโรเตอร์แบบนี้ได้แขนซ้ายขวาหน้า นี่ ปุ๊บแล้วก็สับเลยนะ เข้าแล้ว ตีไปใหม่ทีนึง ปลาเยอะมากที่นี่ ทะเลนะครับ ยก ขึ้น ขึ้นมา ขึ้นมาเออ รอดนะครับงานง่ายไหม
ใช้งานง่ายมากแล้วที่สำคัญ
เราที่มันมีเสียงที่มันมีเสียง
คันเหนียวหนึบมาก
เอ้ยพอได้ไว้พอได้ไว้
โอ้โห
ยก เออ เอา นะก็ลองไปใช้กันดูแล้วกันนะครับสั่งซื้อมาเลยนะมีแค่ ห้าร้อยตัวนะครับตอนนี้เหลืออยู่ร้อยกว่าตัวเองนะ ขอบคุณมากนะครับ